สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มา อุดหนุนปุ๋ยขี้ ขี้ไก่แกบพี่น้องเป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบเป็นปุ๋ยที่มีเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพ มีอินทรีย์วัตถุ มี สารอาหารครบถ้วนพี่น้องใส่เหมาะกับใส่กล้วยกล้วยกับหน่วยใหญ่สับแขนใส่อินทผลัมใส่ชมพู่ใส่ลิ้นจี่ใส่ทุเรียนเหมาะสมพี่น้องเป็นเขาเรียกว่ามีแกบพร้อมแกบนี่ก็เป็นอินทรีย์วัตถุพี่น้อง ใส่ก็ไม่เลยตอนนี้เพิ่น พิกัดก็อยู่บ้านเข็งพี่น้องหมู่เจ็ดก็ เพิ่นขายว่าแพงพี่น้องนำพยาบาลตอนนี้เหลือบ่หลายประมาณ สองสามร้อยเลยพี่น้องไปสนใจกันมานี่ครับ บ่ได้โฆษณาเลยพี่น้อง เกษตรหมูอยากให้พี่น้องใส่น้ำกันสอบสามสิบบาทว่าแพงพี่น้อง สอบสามสิบบาทสิบสอบก็สามร้อย สามสามเก้า สามสิบสอบถ้าปุ๋ยถ้าปุ๋ยสอบหนึ่งเท่ากับได้หนึ่งเท่าได้อินทรีย์วัตถุเท่ากับอันใส่อันนี้ตัวนี้พร้อมในขี้ไก่มี มีสารอาหารครบถ้วนนะพี่น้องใช้แล้วเหมาะสมนะพี่น้อง สอบหนึ่งก็พวกพี่น้องประเทศมีคุณภาพคนน่ะ มัดปาก เต็มข้อล่อ ก็พิกัดก็อยู่บ้านเข็งนะพี่น้อง ถ้าสนใจก็แวะมาเบิ่ง ตอนนี้เกษตรหมูเอาไปแล้วร้อยเศร้า นี่ครับ นี่ รักษาพยาบาลมาอยู่คนละพี่น้องปุ๋ย พยาบาลกำลังมางานก็เร่งอยู่ นี่ก็ยกไปหาเพิ่นนี่พี่น้อง เอาเพิ่นลุกลุกเพิ่นหนักไปสอบมันก็หนักหนัก เพิ่น ว่าบ่เสียถามพยาบาลพยาบาลว่าพี่มาโฆษณาปุ๋ยเฮากันนะ นี่ก็ว่าบ่เสียพี่น้องพี่มาหาพยาบาลนี่ เอาแล้วสวัสดีครับพยาบาล ตอนนี้เฮาเหลือหลายมาได้ตอนนี้
เหลืออยู่ประมาณสี่ร้อย
เสียร้อยเกษียณหมูไปแล้วร้อยเศร้ามันบ่ นี่ข่าวว่าสจจะมาอีกสจเอ็มตอนนี้ก็มาเฝ้ามาได้พี่น้องบ่ได้โฆษณาแต่เว้าสู่ฟังจะได้อยากให้ได้ดีๆเพราะพยาบาลนี่เฮ็ดมีคุณภาพพยาบาลหมู่เกียรติเฮามันเก่งเนาะ
ครับผม
ยกโป้ไว้สองเลยเพราะว่าเพิ่นมัดปากจำมิดว่าบ่เสียว่าผมพี่น้อง นี่ นี่ เพิ่นว่า ให้เองเฮ็ดเองพุ่น ให้มันเปียกยกบ่ขึ้น อันนี้เพิ่นว่ามีคุณภาพพี่น้องพุ่น ให้มันเปียกยกบ่ขึ้นแม่นบ่พยาบาล
ครับ
แต่ว่าบ่มีรถไปส่งเลยเนาะ
ครับอยู่แต่มามาเอา
รถใจกา ทางออกบ้านบ้านบ้านเข็ง ที่เขาบ้านเสียเฒ่าไปน้องสุด สุดเสาไฟพอดีพยาบาลหมู่เกตก็ พยาบาลแจ้งข่าวว่า ว่างก็แวะมาเด้อสิเบิ่นก็ได้เนาะ
ครับผม
อยู่ฟาร์มไก่ฟาร์มสุดท้ายไปน้องก็สนใจสอบสามสิบบาทบ่มีในหนาบ่มีหยัง จะได้มาเอามาตอนนี้ได้ตอนนี้เบอร์โทรก็ลืมแล้วก็ ถามหาพยาบาลหมู่เกตรถ พ่อแท้เนาะพยาบาลเนาะเราอยู่ดีไม่แห้งรอบหน้าเป็นกำนันซะเด้อ <laughs> อ่าตอนนั้นพี่น้องเนาะ ปุ๋ยขี้ไก่มีคุณภาพครับ